สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ค่ะปั๊บก็จะมาแชร์ประสบการณ์จากการที่ได้ไปฟังคุณ Julie โจ Vice President of Product Design ที่ Facebook ค่ะ มาบรรยายในหัวข้อ How a Facebook Designer Thinks หรือว่านักพัฒนา Product ที่ Facebook อะค่ะ เขามีกระบวนการความคิดยังไงที่จะออกแบบ Product ให้มันออกมาตอบสนองความต้องการของลูกค้า ลูกค้าใช้แล้วก็ชอบ แล้วก็ทำให้มันเจ๋งค่ะ ซึ่งคุณ Julie บอกว่าในทุกๆการประชุม Product Review ที่ Facebook เนี่ย ทางทีม Product Design ค่ะ จะโฟกัสอยู่ที่ สาม คำถามหลักๆ ด้วยกัน คำถามแรกเนี่ยก็คือ what people problem are we trying to solve หรือว่าปัญหาคนปัญหาไหนนะ ที่ทางทีมเราค่ะกำลังจะหาวิธีแก้ไขอยู่ ซึ่งคุณ Julie บอกว่า keyword อะค่ะอยู่ที่คำว่า people คือมันจะต้องเป็นปัญหาของคน แล้วลักษณะของ good people problem statement เนี่ยมันมีอะไรบ้าง คุณ Julie บอกว่าข้อแรกเลยก็คือมันจะต้อง simple แล้วก็ straightforward ค่ะ คือมันจะต้องใช้คำง่ายๆ แล้วก็ตรงไปตรงมา จะต้องไม่มีศัพท์เทคนิค เช่นแบบ optimize ทำให้มีประสิทธิภาพสูงสุด หรือว่า integrate การรวมเข้าด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมันจะต้องเป็นคำที่แบบถ้าเราไปถามคนที่เดินตามท้องถนน หรือว่าคนที่ไม่ได้อยู่ในวงการเทคโนโลยีเนี่ย เขาใช้ express หรือว่าบอกเล่าปัญหาของเขาออกมา ตัวอย่างก็คือถ้าสมมติเราบอกว่าปัญหาที่บริษัทเราจะต้องแก้ตอนนี้คือบริษัทเราอ่ะจะต้อง optimize จำนวนครั้งที่ลูกค้าคลิกเข้าไปบนเว็บไซต์ของเรา แล้วก็หาเบอร์โทรศัพท์ของบริษัทเราเจอ ซึ่งคุณจะเรียกว่าอันเนี้ยไม่ใช่ people problem statement ค่ะ เพราะว่าอย่างแรกเลยก็คือมันมีศัพท์เทคนิค อันที่สองเลยก็คือมันไม่ใช่สิ่งที่เราจะไปถามคนทั่วไป แล้วเขาจะบอกเล่าปัญหาเขาออกมาก็คือ มันไม่ใช่ปัญหาของคนทั่วไปนั่นเองค่ะ ลักษณะข้อที่ สอง ที่จะทำให้เป็น good people problem statement ก็คือ มันจะต้องไม่จำกัดอยู่ที่วิธีการแก้ปัญหาวิธีใดวิธีหนึ่งค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าสมมติเราบอกว่า เนี่ยฉันอ่ะจะสร้างแอปที่ทำ blah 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 หรือฉันจะดีไซน์เว็บไซต์ที่ทำ blah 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 เขาบอกว่า อ้าว แล้วถ้าสมมติแอป หรือว่าเว็บไซต์อ่ะมันไม่ใช่วิธีการแก้ปัญหาที่ดีที่สุดล่ะ ข้อที่ สาม ก็คือมันจะต้องไปถึงคำว่าทำไมค่ะ คือมันจะต้องไม่ได้อยู่แค่ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นอ่ะคืออะไร แต่มันจะต้องไปถึงตรงที่ว่าทำไมปัญหานี้ถึงเกิดขึ้น ซึ่งข้อที่ สี่ ค่ะ คุณ Julie บอกว่ามันไม่จำเป็นที่จะต้องแบบเป็นแค่ functional problem หรือว่าปัญหาเกี่ยวกับการใช้งานค่ะ คือมันอาจจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับแบบ emotional หรือว่า social problem ก็ได้ เพราะบางทีอะค่ะ คนเราก็อยากจะแค่รู้สึกว่าเราอะเป็นส่วนหนึ่งของสังคมนะ หรือว่าเราเป็นที่ยอมรับค่ะ ทีนี้เราก็มาดูตัวอย่างของ Good People Problem Statement กันค่ะ Product แรกที่คุณ Julie ยกตัวอย่างขึ้นมาค่ะ คือ Facebook Group คุณ Julie ค่ะได้มีโอกาสที่ไปร่วมงานเสวนาคุณแม่หรือว่ามัม สองจุดศูนย์ ซึ่งในงานนะคะก็จะมีคอลัมนิสต์หรือว่าแบบ journalist แบบนักเขียนคอลัมน์หรือแบบนักข่าวอะค่ะที่เป็นคุณแม่เอง หรือว่าเขียนคอลัมน์เกี่ยวกับแม่และเด็กมาร่วมงานเยอะแยะมากมาย ซึ่งปัญหาที่คุณ Julie ได้ยินซ้ำแล้วซ้ำเล่าในงานเสวนาเนี้ยค่ะ ก็คือฉันเนี่ยกำลังตั้งท้อง หรือว่าฉันเนี่ยกำลังที่จะเป็นคุณแม่มือใหม่ แต่ว่าไม่มีเพื่อนของฉันคนไหนเลยอะที่กำลังตั้งท้องหรือว่าเป็นคุณแม่มือใหม่เวลาเดียวกับฉัน แต่ในขณะเดียวกันอะฉันก็มีปัญหาที่เข้ามาในหัวเยอะแยะมากมาย เช่น อาการอย่างเงี้ยฉันควรที่จะวิตกกังวลหรือเปล่า หรือลูกของฉันแสดงอาการอย่างเงี้ยมันเป็นปัญหาหรือเปล่านะ ฉันเนี่ยอยากที่จะมีโอกาสได้พูดคุยอะค่ะ กับเพื่อนที่กำลังตั้งท้องอยู่ หรือว่ากำลังเป็นคุณแม่มือใหม่เหมือนฉัน แต่ฉันอะไม่รู้จะไปหาพวกเขาได้ที่ไหน ซึ่งคุณ Julie บอกว่าอันเนี้ยค่ะคือ good people problem statement ซึ่งก็คือฉันเนี่ยมีความสนใจแบบนี้ และฉันอะก็อยากพูดคุยกับคนที่มีความสนใจแบบเดียวกับฉัน แต่ฉันไม่รู้ที่จะไปหาพวกเขาได้ที่ไหน Product ที่ สอง ที่คุณ Julie ยกตัวอย่างอะค่ะ ก็คือ reaction bar คือเมื่อก่อนอะ Facebook จะมีแค่ปุ่ม like หรือว่าปุ่มชอบแต่เดี๋ยวนี้คือมันจะมี reaction bar ใช่ไหมคะ คือมันจะเป็น หก สติกเกอร์ ที่เราอะจะสามารถแบบว่ากดบอกความรู้สึกของเราได้ว่าแบบ โอ้โพสต์นี้ขำจังเลย หรือว่าแบบว่าอืมโพสต์นี้เศร้าเนอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งคุณ Julie บอกว่าตั้งแต่แรก ๆ เลยที่ Facebook อะค่ะ ออกปุ่ม like ออกไปอะคือมีแต่ request เข้ามามากมายเลยว่าทำไมถึงไม่มีปุ่ม dislike บ้าง หรือว่าทำไมถึงไม่มีปุ่มไม่ชอบบ้าง แต่อันเนี้ยคือมันยังไม่เป็น people problem statement ใช่ไหมคะ เพื่อนๆจำกันได้ไหมคะว่า good people problem statement อะมันจะต้องไปถึงคำว่า why คือทำไมอะทำไมจะต้องอยากได้ปุ่ม dislike ด้วย คุณ Julie กับทีมอะค่ะ ก็เลยได้ออกไปคุยกับคนมากมาย แล้วก็ได้คำตอบมาว่า เพราะว่ามันไม่ใช่ทุกโพสต์ใน Facebook อะที่มันจะทำให้คนอะ like ได้หรือว่าจะทำให้คน happy อะค่ะ คือบางคนอะก็โพสต์เกี่ยวกับปัญหาที่เขาพบเจอมาในชีวิต หรือว่าเขาอะสูญเสียอะไรบางอย่างไป หรือว่าเหตุการณ์ล่าสุดอะค่ะก็คือการเลือกตั้งประธานาธิบดีของสหรัฐใช่ไหมคะที่ทรัมป์ชนะ ซึ่งอันเนี้ยก็คือคนก็มีความรู้สึกมากมายหลากหลาย มันไม่ใช่ทุกคนที่จะแบบชอบหรือว่า happy กับการที่ทรัมป์ได้เป็นประธานาธิบดีอะค่ะ อืมซึ่งอันเนี้ยค่ะก็คือ good people problem statement ที่ว่ามันไม่ใช่ทุกโพสต์ใน Facebook อะค่ะที่จะทำให้ฉันมีความรู้สึกชอบหรือว่าทำให้ฉัน happy ฉันอยากจะมีโอกาสที่จะได้แสดงความรู้สึกหรือว่าความคิดเห็นที่หลากหลาย Product ที่ สาม ที่คุณ Julie ยกตัวอย่างขึ้นมาค่ะ ก็คือ Facebook Live ซึ่งคุณ Julie บอกว่า problem statement อ่ะมันไม่จำเป็นที่จะต้องแบบเป็นปัญหาเสมอไป คือมันอาจจะเป็นสิ่งที่คนอยากได้แล้วก็ต้องการก็ได้ค่ะ ซึ่ง people problem statement ของ Facebook Live อะค่ะ ก็คือฉันเนี่ยอยากที่จะแชร์ moment หรือว่าช่วงเวลาที่ฉันมีความสุข สนุกหรือว่าเศร้าให้กับเพื่อนหรือว่าครอบครัวของฉันนะคะได้รับรู้ในแบบ real time หรือว่าในขณะนั้นเลย จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคำถามแรกที่ทางทีม Product Design ของ Facebook อะค่ะ เขาจะโฟกัสในทุกๆการประชุม Product Review ในคลิปต่อไปนะคะ เราจะมาดูกันค่ะว่าคำถามที่ สอง เนี่ยมันคืออะไร ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกด subscribe นะคะ แล้วก็ตอนนี้ค่ะปั๊บมีเพจใน Facebook แล้วนะ ก็คือ list อยู่ตรง description ข้างล่างนะคะ ก็อย่าลืมไปติดตามกันด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ